สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายนถึง 16 ธันวาคม จะส่งผลอะไรกับชาวราศีกันกันบ้างนะคะ ชาวราศีกันหรือลัคนากันผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลามาดูนะคะว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันจะได้ผลกระทบอะไรกับการย้ายของดาวอังคารเข้าสู่ราศีพิจิกบ้าง ก่อนอื่นมาดามขอออกตัวก่อนนะคะว่าที่มาดามห่างหายไปไม่ได้ทำคลิปเป็นเพราะว่ามาดามทำหนังสือทำตำราเกี่ยวกับศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะ ศาสตร์ญี่ปุ่น แล้วทำให้มาดามสายตา มองอะไรไม่ชัด ไปตรวจมาแล้วหมอบอกว่าเป็นต้อกระจกนะ เดี๋ยวเดือนวันที่ 8 ธันวามาดามจะต้องไปผ่าตา เพราะฉะนั้นนะตอนนี้คือใส่แว่นแล้วก็ยังมองเห็นแบบไม่ชัดอะมันมีฝ้าขาวๆมาบัง ก็จะทำคลิปให้ไปก่อนนะคะ ก็ต้องขออภัยกันด้วย อย่าเพิ่งห่างหาย อย่าเพิ่งทิ้งมาดามไปไหนนะคะ ส่วนถ้าคลิปนี้มีเสียงเด็กรบกวนบ้างก็ต้องให้อภัยกันบ้างนะคะ เพราะว่าหลานตื่นแล้ว แล้วก็บางทีเราก็ต้องปล่อยให้เขาอิสระ ก็มีเสียงแทรกมาบ้าง ก็ขออภัยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูว่าชาวราศีกันนะคะ ในช่วงของ ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก มีอะไรที่โดดเด่น มีอะไรที่ต้องระมัดระวัง อะไรที่ดี อะไรที่ไม่ดีอย่างไรนะคะ แม้กระทั่ง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็เรื่องศัตรูลับๆ ศัตรูเปิดเผย หรือแม้กระทั่ง สุขภาพเราจะเป็นอย่างไร ความรักของเราคู่ครองเราหรือ ใครที่โสดอยู่จะมีความรักเข้ามาไหมอ่ะ เรามาดูนะคะ ชาวราศีกันเองช่วงนี้เป็นช่วงของการมีเสน่ห์นะคะ ระวังการมีรักซ้อนเกิดขึ้น หรือเป็นช่วงของการที่เรียกว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ชาวราศีกันยังทำอะไรไม่มีความชัดเจน หรือเป็นการที่กำลังซุ่มกำลังแอบทำอะไรแบบยังไม่เปิดเผย ยังไม่แสดงออกมาให้คนรู้ หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเราแบบลับๆนะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักแล้วให้ระวังว่าความรักจะเป็นการลักซ้อนเกิดขึ้น เป็นช่วงของการมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นต้องยับยั้งชั่งใจในเรื่องของความรักด้วย ชาวราศีกันเองเมื่อดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 26 ธันวาเนี้ย ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องสังคมมองคุณว่าคุณเป็นคนยังไง ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะ เขาบอกว่าให้ระมัดระวังการขับรถขับลาอย่าเร็วเกินไป คุณมีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยนะคะ มีเกณฑ์เดินทางบ่อย แล้วก็ สังคมมองว่าคุณมีนิสัยเหมือนเด็กค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองระวังการถูกหลอกง่ายด้วยนะคะ ชาวราศีกันเองมีเกณฑ์ของการถูกหลอกง่ายได้ด้วย เพราะฉะนั้นมาดูว่าชาวราศีกันการเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินในที่นี้นะคะเขาบอกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เข้ามาไม่พอกับค่าใช้จ่าย ด้วยตัวเราเองใช้จ่ายตามอารมณ์ อยากได้อะไรก็ซื้อ อยากไปไหนก็ไป เป็นคนที่ยังรักสนุกอยู่ ยังรักความเป็นอิสระอยู่ ยังชอบกินดื่มเที่ยวอยู่ ก็จะหมดไปกับสิ่งเหล่านี้ หรืออาจจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องความรักได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าสังคมมองว่าคุณอะหลอกถูก หลอกง่าย คุณมีนิสัยเหมือนเด็ก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยว่าเวลารักใคร นะคะ ก็อาจจะรักแบบชนิดที่ไม่ได้ระมัดระวัง เพราะเขาจะมองว่าเราเป็นเด็ก อาจจะถูกหลอกเกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้ามามองถึงเรื่อง อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทอง บ้าน หรือว่าสัญญาอะไรต่างๆ หรือว่าเกี่ยวกับอะไรนะกรรมเก่านะคะ ชาวราศีกัน มัน จะมีหนี้นะคะ หรืออาจจะมีการได้เซ็นสัญญา กู้หนี้สินระยะยาวเกี่ยวกับการซื้อบ้านนะคะ มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีโอกาสได้เซ็นสัญญาละซื้อบ้าน กู้ธนาคารผ่านนะคะ จะมีหนี้สินระยะยาวเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของการที่เรียกว่าใครที่มีธุรกิจส่วนตัว ลูกน้องบริวารเป็นยังไง ลูกน้องบริวารมีการเข้าเข้าออกออกอยู่บ่อยๆ หรือแปรปรวนหรือว่าไว้วางใจได้ไหม ดีก็มี ไม่ดีก็มี มันจะมีการที่เรียกว่าต้องคอยดูแลใกล้ชิดนะ อย่าไว้วางใจมากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็อาจที่จะอยู่กับเรา เดี๋ยวเขาก็อาจที่จะออกไปง่ายๆ แปรปรวนใครมาชวนเขาก็ไป เพราะฉะนั้นต้องอยู่ควบคุมดูแลใกล้ชิดจะดีกว่านะคะ อย่าไปปล่อยปละละเลยมากเกินไป หรืออาจที่จะ สำหรับ บางคนใครที่อยากจะมีลูก หรืออยากที่จะมีบุตร อยากที่จะให้คู่ครองท้อง หรืออยากจะให้ตัวเองท้อง ยังมีลูกยากอยู่นะ ยังไม่ได้มีได้ง่ายๆนะในช่วงนี้ ไปดูไปตรวจดูว่าถ้าเป็นผู้หญิงดูซิมีซีสต์หรือเปล่า มีซีสต์หรือมีเนื้องอกไหมนะคะ มันยังมีอุปสรรคในการที่จะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ยังมีปัญหายังต้องรออีกสักพักหนึ่งเลย ไม่ได้มีง่ายๆ ส่วนใครที่ทำงานทำการหรือทำธุรกิจส่วนตัวมีศัตรูคู่แข่งแน่นอน ช่วงนี้รู้สึกอึดอัดกับศัตรูคู่แข่งที่คอยจ้องที่จะเลียนแบบเรา หรือคอยจ้องที่จะใส่ร้ายป้ายสีเรา หรืออาจที่จะ ทำให้เราติดขัดยังก้าวหน้าหรือยังเดินหน้าต่อไปยังไม่ได้ สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ก็อาจจะทำให้เรายังไม่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากการถูกจ้องจับผิดจากศัตรูคู่แข่งหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวของคุณมีศัตรูแน่นอนนะคะคู่แข่งของคุณเนี่ยคอยจ้องเลียนแบบอยู่เพราะฉะนั้นนะคุณจะต้องพยายาม หมั่นทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะย้ำคิดย้ำทำในสิ่งนั้นเพื่อให้เกิดความชำนาญ เพื่อที่จะได้ให้ศัตรูคู่แข่งทำอะไรคุณไม่ได้นะคะช่วงนี้เลยอาจจะเป็นช่วงของการอึดอัดใจไม่ว่าจะทำอะไรมักจะเจอแต่คู่แข่ง ความรักนะคะความรักสำหรับ คนโสดก่อนนะทั้งคนโสดและคนมีคู่ช่วงนี้คนโสดอาจจะเจอกันแบบปุบปับกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอาจจะเจอคนที่ดูโดดเด่น หรืออาจจะเป็นรักเก่าที่เลิกลากันไปแล้วหวนกลับมาหาเรานะก็อาจที่จะยูเทิร์นกลับมาอีกทีนึงก็เป็นช่วงของการที่เรียกว่า ลองมาคบมาพูดมาคุยกันใหม่ดูอีกสักทีนึงอาจจะมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนคิดไม่ได้คิดว่าจะได้กลับมาคืนดีกันก็ได้กลับมาแต่ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะชาวราศีกันหรือลัคนากันต้องระวังเรื่องอารมณ์เรื่องคำพูดที่รุนแรงอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างได้จากการที่เราใช้คำพูดรุนแรงเกินไปจะทำให้เราสูญเสียความรักเกิดขึ้นหรือทำให้เลิกลากันไปทั้งๆที่จริงๆแล้วเลิกลากันทั้งๆที่ยังรักกันอยู่นะ ระวังเรื่องมีเกณฑ์ของการสูญเสียเงินทองเกิดขึ้น จากการเจ็บป่วยก็ได้เจ็บป่วยของคนรักหรือเจ็บป่วยของ ญาติผู้ใหญ่นะคะได้ด้วยเช่นกัน แต่ถามว่าจะมีอุบัติเหตุถึงขั้นเลือดตกยางออกเกิดขึ้นไหมไม่มีแต่มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะมีทำให้คนรักหรือญาติผู้ใหญ่ของเรามีเกณฑ์ของการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ ถ้าถามถึงการที่ว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมสำหรับชาวราศีกันเลื่อนตามขั้นตอนถ้าคุณขยันถ้าคุณมีความสามารถถ้าคุณมีผลงานบอกได้เลยว่าผู้ใหญ่เขาก็จะเลื่อนให้คุณตามขั้นตอนแต่ไม่ก้าวกระโดดนะมันไปตามจังหวะตามขั้นตอนของคุณตามระยะเวลาการทำงานของคุณเรียกว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามขั้นตอนมากกว่านะส่วน <coughs> การงานนะคะการงานของคุณเนี่ยหน้าที่การงานในช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนี้จริงๆการงานของคุณมั่นคงนะ โดยเฉพาะว่าชาวราศีกันเนี่ยเป็นดวงนาลีอุปถัมภ์ถ้ามีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยส่งเสริมสนับสนุนผลักดันคุณ ถ้าเขารักคุณหรือว่าเขาเรียกว่าผลักดันคุณแบบโดยเสน่หา เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ก้าวงานของคุณเนี่ย มั่นคงจากการที่ เจ้านายรักและเมตตาเรานะคะ ดังนั้นก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ โชคลาภจะได้โชคลาภจากเด็กนะ ชาวราศีกันเองถ้าถามว่าโชคลาภจากเด็กจะได้เยอะไหมไม่เยอะเล็กน้อยนะคะ แต่ก็เรียกว่ามีโชคลาภจากเด็ก เล่นอายุก็ได้หรือให้เด็กซื้อหวยให้ก็ได้นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่อง สุขภาพด้วยนะคะ เกี่ยวกับระบบสมอง ความจำนะคะ อาจจะเป็นเหมือนเป็นอัลไซเมอร์ หรือว่าได้หน้าลืมหลัง ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่คุณอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ ระบบสมองระบบ เกี่ยวกับช่องปากด้วย ระบบสมองแล้วก็เกี่ยวกับช่องปากด้วยนะคะ อาจจะมีกลิ่นปากหรืออาจจะปากเจ็บ แล้วก็ระวังต่อมทอนซิลอักเสบ การเป็นไทรอยด์ การเป็น เกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่เกิดขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องไขมันอุดตันด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ในช่วงของ ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงว่า เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ให้ระวังเรื่องเพื่อนฝูง ให้ระวังเรื่องการเงิน ให้ระวังเรื่องการเชื่อคนง่าย อย่าเชื่อคนง่ายเกินไป อย่ากินดื่มเที่ยวจนกระทั่งแบบว่า คือรักสนุกอะ เพื่อนฝูงชวนไปไหนก็ชวนแล้วส่วนใหญ่เวลาที่เพื่อนชวนไปไหนแล้วเนี่ย คนที่จ่ายคือเรานะคะ กลายเป็นว่าเราจะต้องเป็นคนไป support เพื่อน เหมือนเราถูกหลอกให้ไปจ่ายตังค์ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงของการที่เก็บเงินไม่อยู่ อันนี้คือข้อเสียของชาวราศีกันย์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวอังคารย้ายนะคะ แล้วพอดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเนี่ย มันเหมือนมีอิทธิพลนะคะ มีอิทธิพลของการที่เรียกว่ารักเพื่อน เชื่อเพื่อน แล้วเพื่อนหลอกเราได้ง่าย ตรงนี้คือข้อเสียของชาวราศีกันย์ แต่ส่วนเรื่องการงานแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีความกระตือรือร้นบอกได้เลยว่าเจ้านายอ่ะเขาดูคุณตามขั้นตอน แต่เขารักคุณนะ มีความเมตตาคุณอยู่ โดยเฉพาะเจ้านายผู้หญิง แต่ถามว่าเจ้านายผู้ชายจะไม่เมตตาเลยเลย มีเมตตาเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเจ้านายผู้หญิงจะสนับสนุนเราได้มากกว่านะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์แล้วค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ